นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ 20 กันยายน 2568 บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี และกรมศิลปากร จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร นำเสนอพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระราชจริยวัตรอันงดงาม ผ่านพระบรมฉายาลักษณ์ เอกสารสำคัญ และศิลปวัตถุล้ำค่า
ก็กรมศิลปากรเห็นว่าในครั้งนี้ ยังมีเรื่องราวของพระองค์ พระราชประวัติที่น่าสนใจประกอบกับวัตถุต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ น้อยครั้งที่จะมีโอกาสนำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชม
ความพิเศษของนิทรรศการนี้นะครับก็คือ เราได้พยายามรวบรวมแล้วก็เสาะแสวงหาภาพถ่ายนะครับแล้วก็ศิลปวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านที่หาดูได้ยากนะครับ นำมาจัดแสดงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆภาพเนี่ยเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะครับในส่วนของศิลปวัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประติมากรรมต้นแบบพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับรวมถึง หนังสือพิมพ์ที่เล่าให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ท่านหนังสือพิมพ์ฉบับจริงที่ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมศิลปากรนะครับแล้วก็หอสมุดแห่งชาติเนี่ยก็ได้นำมาจัดแสดง
นิทรรศการแห่งนี้เปิดประตูให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา ให้ได้เรียนรู้แนวทางแห่งความเสียสละและแรงบันดาลใจ ในการทำความดีเพื่อร่วมสร้างสังคมที่งดงามและยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน